สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนาทักทายสบายดีเด้อเบิดสุขูสุคน อ้าพี่น้องทางนั้นเขาเจ้าตกกะคำ มาใกล้ๆกันกับเฮาแหละพี่น้อง บรรยากาศยามแลง แสงอาทิตย์กำลัง แสงอาทิตย์สุดท้ายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็น้องเนยมาเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้ว เบียนเบียนมาตอนแรกนั่งกับ คืนๆอายๆ สบายดีป่าลุง
สวัสดีป่าลุง
โดย สบายดีลูกคนนี้ได้ค่ะ คนนี้เฮ็ดอะไรค่ะเอ้ยพาเฮ็ดอะไรลูก
เงิน
สบายดี สบายดีก่อน ใจเถอะเถอะเถอะถือตีนอย่างเดียว
สบายดี สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงเด้อสบายดีป้าลุงจ้า
ได้ข่าวว่าอหลีตกขึ้นแท่หน้าวะเนย <laughs> ไปสอนลูกขัวกลับมาจนคำ มื้อนี้เนยเสียดายอหลีเฮ็ด กินส่งกับพอดาวสิบเม็ดผู้บ่แม่นจักเม็ดก็ดาว คำเดียวนะ เศร้าเม็ดผู้เศร้าหน่วยผู้ประคอ
เราทักพอเราลุง
โทรศัพท์สากแบตอยู่ บ่หนาเลยพี่น้องบ่หนาเว้าให้น้องเนยฟังเลย
สวัสดีป่าลุง
มานั่งกินอยู่นี่บ่แม่นสิบกว่าหมากแล้วบ่ <laughs> ปิดกล่องไป ป๊อดโถ ไปเลยจัดไป ไป เขาอยากพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาเว้ามาผัดแม่น้ำเฮาคอกินเนี่ยนะอ้าว
อะ
อืม อ้าวเปื้อนเบิดละบาดนี่
ยำยำยำ
ยกถ้วยรถเนยแม่น้ำให้ถ้วยเบิดถ้วยนะ <laughs> กินสมรอบคำบาดนี้ เนาะหามเฮาไปถ่ากินข้าวแล้ว เขากินรอบเที่ยงรอบบ่ายเพิ่นนึกรอบ
นี่ขวัญเฮา
จนได้กางมุ้งอยู่พี่น้องเอ้ย ยุงลายพึบๆอยู่ แต่มาหน่อยก็กินนม เขียนยังน้องเนย
ขวัญ
มาลุงว่าน้องเนย ลืมน้องท่านว่าแล้ว
จ้างกะลืมบ่ได้ ไปมื้อหนึ่งสองมื้อก็ฮอดได้
แม่นบ่ <laughs> ไม่ใช่
แล้วพวกที่เราไปสอนมาพี่น้องมาเสียขี้ออกก็สิเหลือ ส่ำนี้แหละ แล้วก็ต้มน้ำเดือดแล้วสิแกงใส่ผักติ๋วเด้อมื้อนี้นี่เดือดแล้ว นี่พี่น้องลูกอ๊อดที่เราไปสอนหรือว่าลูกฮวกนะ มีแมงข้าวสารมีตัวเหนียวแล้วก็มี แมงหยังน่ะนะแมงตะเต่าเนาะแมงตะเต่าแล้วก็ มีลูกอ๊อด มีกระปูนำ สินำลงอันหม้อแล้วพี่น้องเอ้ย ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ตำมักพริกใส่แล้ว กระน้ำก็บ่ใส่บ่หลายพอดีพอดีน้ำพอดีตอนเท่าแหละ เบิ่งคือหลายแต่ว่าเราเอาผักลงก็พอดีดอกนี่ ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ผักลงไปพี่น้อง ยอดดอกบวบ มื้อนี้ถือว่ามาแกงให้เบิ่งเลยเนาะ ฝีมือเราเองมื้อนี้ ลงไปยอดดอกบวบ ขาดบ่ได้ก็ผักนางเลิศพี่น้องใส่เพราะมันหอมมันบ่หลายเด้ไปเก็บมาแต่สวนนี่แหละ เอาเพราะมันหอมอ่ะมันบ่หลาย ผักลงไปเลยพี่น้องแต่บ่ทันปรุงได้ผักลงก่อน เป็นนัวใส่บ่หลายส่ำนี้พอ พอ บ่หลาย น้ำปลานำ ลองจิ้มรสใส่น้ำปลานำเอา ใส่ไปซะก่อน เข้าขะโลน นี่พี่น้อง ที่เด็ดอันผักขะแยงนี่ลงน้ำหลังเด้อ อันนี้เป็นสูตรแกงของเราเองเนาะไผ ไผมีสูตรของไผกะแบบของไผของมันแหละมันสิใส่คล้ายๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เป็นผักขะแยงนี่ ผักขะแยงน้อย ไว้ใส่น้ำหลัง ก็ขอปิดฝาไว้ซะก่อนเนาะเดี๋ยว จังมา เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าพอใส่ผักลงไปน้ำกับตอนพอดีกันเลย พอดีเอาเจาะเลยพี่น้องเอ้ย เปิดมาอีกเทื่อหนึ่งโพดแล้วพี่น้อง ปลาแดกปรุงนำ ถือว่าใส่ให้มันนัว ปลาแดกปรุงปลาแดกบ่เค็มมาได้พี่น้องมันเป็นปลาแดกที่แบบ เสริมความนัวเข้าไป ว่าปลาแดกอันบ้านเฮาเฮาก็ใส่คือกัน รอให้พดอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ถือว่ารสชาติ จะได้เรื่องแล้วล่ะ อะไรพี่น้องเอ้ย ผักที่หอมลงไป
ผักขะแยง
ขะแยงอ่อนๆพี่น้อง
พ่อไป พ่อผักขะแยง
พอแล้ว นี่ก็หอมฮอดเถียงนาลางผุน ความแซ่บความหอมความนัว สุดยอดจังแล้วพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแลงนำกันเด้อ บอกแล้วนะ เมนูนี้หากินยากที่สุดแหละ
อยากกินแต่ฤดูหิวเนาะ แต่มาแล้วปกบ
อื้อหือ
กินเนี่ย
พอใส่ผักกระแยงลงไปเนี่ยคือกับ รสชาติแบบบ้านนาเฮาขนาดเลย รสชาติแบบท้องทุ่งนาสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแห้ง พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ เพื่อจะได้กินมะนาวเสียขี่โจ้นยาว จะได้กิน
ใส่ขี้มันออกพี่น้อง
แต่นั่นก็เป็นวันพฤหัส
แม่นพอละเอาไว้จงมาให้เขาทอแม่กับน้องหลีดนำ
เอาปูไปซิมดู
อืมมันก็พูดไปสิ กินง่ายๆพี่น้องเอ้ยเมนูง่ายๆโอ้ยขาดปลาแดกเนาะอืมเป็นปิ่งเด้อ ปลาแดกก็แซ่บแซ่บ กินอยู่นี่บ่ไปกินอยู่พุ่นเนาะ มาเลยมา พอเวลากินเลย บ่อยาก มากินบ่จะคำสองคำก็ยังดีไปสอนนำกันเพราะว่าสิบ่ได้กินนำกัน
อยากเอาไปกินหน่อยกี่ขันว่าเอาน้ำลาย
มาเลยเฮ้ย
สบายดีพี่น้องมากินข้าว
น้องบัดนี้ล้างถ้วยได้ไหมเอ้ย
ฮ้อนก็ฮ้อนเลยน้องเอ้าก็เอ้าเฮ็ดปัว
สบายดีพี่น้อง
เอ้าเฮ็ดปัวกันตอนนี้
แม่นเอาให้ปวกแห้งอะสิ เอียง เลยเลย เลยเลย
อ้าถ้าฮ้อนอะไร
เลยสิรับ ออกมาใช่ไหม เอาบัวมาเผื่อเอาเงยมากิน
อืม
กินสุกคอ
มันกับเต่าเนี่ยมันมันนะ มันเอาลูกทางหลังมาอยู่เนาะ กินข้าวกับเผื่อมัน น้ำก็ไม่ได้อาบเลยกระเทินเลยพี่น้อง เผื่อเห็นยังแล้วคำกินไปอาบน้ำ
เหียนบ่กินบ่เหียน บ่แล้ว รัก
อืม
ลองกินสมมาคอ ทำหน่อยก็เงียบก่อนทำหน่อยจังหน่อย
สองสามโมงแล้ว เริ่มกลับมานอนดึกอีกแล้ว
อะไรคนสวยบ่ จะแบ่งปลาวานให้พี่น้องตัวใหญ่แท้กินมาก่อนลูก
อื้อหือ
มันพอกระเทินนะก็จะแบ่งกันได้คนละหน่อยเนาะ
มันแบ่งกับพ่อแกง พ่ออ่อม เพื่อมาหอดกับพวกที่หนาวเฮ้ย
แข็งหรืออุ่นลง
อืม
จะต้องเอาไปทอดนะ
ปลอมนะ
ขโมยน้องรับอ่ะ เมื่อยไปเลยก็เหงาไปเลย
เล่นเลย
เมื่อยสอนแง่ไปแล้ว
อย่างบาทเดียวสองบาทตรงนั้น
พอดีนำพี่ลมบ่
อืม เห็นห่อเฮินเดินอากาศ สองคนน่ะปีนต้นหมอกต้นไม้โอ้ย
ปูร้ายใช่ไหมกิน
โอ้ย ก็ตอนอย่างเต็มอันเนี่ย
เนาะตาย
ต้นเหนียวอยู่แล้ว
อืม เจ้าจะได้ปลาซิวร้านนี้ ซื้อขวดเนาะ
ไปคิว พวกนี้
รับเรื่องเอ่ยข้างนอกกัน น้องเนยรับเลยพี่น้อง บ่เห็นจ้ะ เอาอุ้มน้องรับนะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี